ตอนนี้สถานการณ์ของกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยนะฮะคือตอนนี้ ถามว่าปริมาณเหลือเยอะไหมก็น้อยลง ทุกทีฮะ เพราะตอนนี้นี่ ทั้งสภาวะเรื่องโลก เรื่องราคาไหนจะมีข่าวเรื่องหมูนำเข้าอีกก็เลยกลายเป็นตอนนี้ในมุมมองของคนเลี้ยงเนี่ยก็ยังอยู่ในภาพลบอยู่คนที่จะเดินต่อก็ยังกล้ากลัวอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มลงหาทุนอีกแล้วฮะ <laughs> เมื่อกี้ก็ขึ้นได้สักเดือนประมาณสัก2 เดือนนะฮะ เราจะพ้นทุนไปประมาณสัก2 เดือนตอนนี้ก็เริ่มกลับลงมากินทุนกันอะไรเก่าอีกแล้ว ยังไม่พ้นต้นทุนครับเพราะตอนนี้ขาดถือว่าขาดทุนแล้วนะฮะเพราะถามว่ารายย่อยเนาะ รายย่อยเนี่ยบางพื้นที่ หลุดเลข6แล้วฮะ หลุด6แล้วก็มีส่วนมากก็อยู่กันอยู่ประมาณ ค่อม6นะฮะเกินบ้างหลุดบ้างประมาณนี้ฮะ หนึ่งสภาวะเรื่อง เศรษฐกิจก็มีส่วนครับแล้วก็ เรื่อง มีข่าวที่จะนำเข้าหมูนี่ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวแปรเลยว่า มันจะ อะไรยังไงแล้วก็คนก็ไม่กล้าเลี้ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ตกฤดูช่วงหน้าฝนปกติหน้าฝนมันก็จะเป็นประมาณนี้ของทุกปีนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องราคาเนี่ย ต้อง วอนรายใหญ่นะฮะ เพราะรายใหญ่เนี่ยจะเป็นคนกำหนดราคาได้ว่าราคานี้จะขึ้นจะลงได้เท่าไหร่ถ้าถามว่ารายเล็กเนี่ย ก็เราไม่มีอำนาจในการต่อรองเรื่องราคานะฮะคือหลักๆเลยก็อยู่กับคนที่มีหมูเยอะนะฮะ คนที่มีหมูเยอะว่า ถ้าราคายืนปุ๊บเนี่ยจะยืนไหมไม่ใช่ว่า คุยกันว่ายืนแต่ชุดหนึ่งก็ลงราคา ตามหลักแล้วถามว่าผู้เลี้ยงรายย่อยเนี่ย ผมว่าทั่วทั้งภาคอีสานยังไม่เท่ารายใหญ่รายเดียวเลย ก็เราก็เลยไม่มีอำนาจในการต่อรองครับต้องพึ่งรายใหญ่ว่า ราคาจะขึ้นจะลงได้ก็ต้องอยู่ที่รายใหญ่ครับถามว่า ถ้ารายใหญ่เนี่ยเกื้อกูลรายเล็กได้ก็ดีนะฮะอย่างสมมติว่า รายใหญ่เนาะฮะ แม้กระทั่งบริษัทเดียวกันก็ยังขายไม่เหมือนกันแต่ละเขต แต่ละเขตยังขายไม่เหมือนกันแล้วเราล่ะคืออยู่ทุกพื้นที่จะให้ขายได้ราคาเดียวกันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้วเราไม่มีอำนาจในการต่อรองนะฮะ ปรับตัวเนี่ยเราปรับไม่รู้จะปรับยังไงแล้วครับ <laughs> ถามว่าปรับตัวไหมคือเราปรับมาทุกครั้งทุกครั้งที่มาได้นี่ก็คือเราก็พยายามปรับตัวแต่2 ปี 3 ปี 4 ปีคือหลังไปนี้มันมีสิ่งที่มาท้าทายของคนเลี้ยงหมูเยอะว่าไหนเราจะมาปรับตัวเรื่องโลกไหนเราจะมาปรับตัวเรื่องราคาไหนจะมาปรับตัวเรื่อง วัตถุดิบต่างๆคือเราปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้ว